น่ะมองเห็นปะเนี่ยที่ถือป้ายสีสีม่วง
สีม่วงเห็นเขาบอกว่ามาในธีมกาลเวลาปะ เห็นเขาบอกกาลเวลา
เออ ใช่ น่ารักอ่ะ
โอ้โหแต่งสีดำก็คือแบบว่าไอ้นี่มากเลยอะ
ม่วงดำแล้วสวยอะชอบม่วงดำ
มาก
ขลังมาก โอ้ยสวย ชุดน่ารักมากเลยดิ
อุ้ยเขาสุ่มหมดเลยนี่ สีม่วงเขาสุ่มหมดเลยอะ
ฮะ
เขาสุ่มเขาสุ่มหลายคนเลยอะ
สวยสีม่วง
อุ้ยนั่นชุดลีดเหรอลีดสีขาว
เออ
ชุดลีดสีอุ้ยน่ารัก
ติดน่ารักเห็น
ลีดไซส์สีม่วงอะไซส์เขาจะน่ารักมากเลยดูดิเนี่ย
เออ โอ้
สีขาวน่ารัก
ติดตัวติดติ๋วอะ เหมือนพวกกาแล็กซี่เลยที่ถือ โลก
เขาเรื่องกาลเวลา
แล้วเขาถือลูกโลกกันอยู่นะพวกดาวนะดาวเคราะห์นั่นน่ะ
ก็ไอ้นี่ไงแบบว่า
เนี่ยเขาถือดาวเคราะห์อยู่
ก็กาแล็กซี่มันก็อยู่ในนี้ไม่ใช่เหรอ